นั่นหมายความว่าประเทศไทยไม่ควรเสี่ยงเป็นวันหยุดปกติไปเที่ยวโน่นนี่นั่นได้แต่มาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆกลางกรุงเทพมหานครเนี่ย ติดรายเดียวไปหมดเลยนะ ผมเรียนว่าเสี่ยงเสี่ยงมากหรือไม่ใช่เสี่ยงธรรมดา นะครับเทศกาลปีใหม่ปีนี้ผมคิดว่าการเฉลิมฉลอง แบบพอดีพอดีอะนะก็โอเคแต่ถ้าใช้การเฉลิมฉลองแบบ การเฉลิมฉลองใหญ่ นะครับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าไม่ ไม่ประสบความสำเร็จและจะสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงจะ ไม่พ้นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้เป็นยังไงทั่วโลกเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักทะลุมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านมีคนตายมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน สหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่งฮะ วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เอามาฉีด แล้วก็เริ่มเข้าสู่แจกจ่ายในอังกฤษนะครับเริ่มมีปัญหานะครับใน ยู เอ อี นะหรือ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในดูไบเนี่ยก็มีปัญหาเช่นกันนะคนที่เคยป่วยแล้วฉีดซ้ำเนี่ยก็ปรากฏว่ามีอาการป่วยเข้าถึงขั้นโคม่าเลยทีเดียวนั่นคือมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นนะในปรากฏการณ์เหล่านี้นะครับพอมีผลข้างเคียงเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมานะครับก็สร้างปัญหา นะครับทำให้วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบทางตรงแล้วก็ทางอ้อม นะครับตอนนี้เป็นยังไงล่ะเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ผมเรียนหุ้นส่วน ให้ทราบว่าในประเทศไทย นะครับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กำลังมาจากประเทศพม่า พม่ามีคนป่วยนะครับจากรายงานของสื่อมวลชนมีมากกว่า หนึ่งแสน คน นะครับการแพร่ระบาดโดยเฉพาะท่าขี้เหล็กแล้วก็เริ่มระบาดจากแนวชายแดนของพม่าข้ามมายังประเทศไทย ก็มีผู้ป่วย ที่พบขณะเดินทางกลับมาจากพม่านะครับถูกจับกุมได้เข้าศูนย์กักโรคเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนถึงขณะนี้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์สามารถควบคุมสถานการณ์ได้การควบคุมสถานการณ์ได้ จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้โดยรวมเนี่ย น่าแปลกใจ นะครับบางคนก็วิตกเพราะว่ามีคลิปเสียงว่าทั้งลาวก็ติด ทั้งพม่าก็ติด นะครับติดหนักแล้วไม่ใช่ติดธรรมดานะครับพอติดหนัก ก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้คนวิตกจริตเกิดขึ้นคำถามที่น่าสนใจ นะครับก็คือว่าตกลงจะยังไงนะจุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งมีการแข่งขันกีฬาซึ่งมีการรวมพลของคนหมู่มากก็มีการ ยกเลิก นะครับยกเลิกการแข่งขันไป การยกเลิกการแข่งขันครั้งนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่เริ่มมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิด สิบเก้า ก่อนซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะฮะแล้วก็เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย มันจะมาระลอกที่สองแต่ระลอกที่สองในต่างประเทศในประเทศไทยเรายังคงควบคุมสถานการณ์ได้วัคซีนโควิด สิบเก้า ถูกแจกจ่ายนะครับในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียและในอังกฤษ ในจีนรัสเซียไม่ได้มีการระบุนะครับว่ามีผลข้างเคียงอย่างไร แต่ในอังกฤษตอนนี้ก็มีคนช็อกนะใน ยู เอ อี ก็มีคนช็อกเกิดขึ้น นะครับเมื่อมีคนช็อกเกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่าตอนนี้สะดุดละ นะครับคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าในปีที่แล้ว นะครับเรามีการจัดคริสต์มาสใหญ่เลย ทุกปีขอไปทุกปีเราจัดคริสต์มาสใหญ่ปีที่แล้วเราไม่ได้จัด <coughs> ปีใหม่ เราก็ ไม่ได้จัดปีใหม่กันขอไปให้จัดปีใหม่มาแล้วสิแล้วมาแพร่ระบาด ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ขึ้น หกสิบสี่เนี่ยนะครับจะทำยังไงในช่วงปีใหม่ในขณะที่การแพร่ระบาดกำลังเกิดขึ้น วัคซีนโควิด สิบเก้า ก็จะมากลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับเราใช้ชื่อหลักว่า ยุทธการไวรัสพินาศ ประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู นะครับแล้วเฟสสองพัฒนาเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็เข้าสู่การปฏิรูปประเทศแล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับสำหรับเฟสที่สองจะมีอยู่ทั้งหมดสามเฟส ตอนนี้มันควรทำยังไง นะการชุมนุมหรือการอยู่รวมของคนหมู่มากๆในการจัดคริสต์มาสใหญ่ๆจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆควรมีหรือยังตอนนี้ยังทำได้ปกตินะครับแต่ควรมีไหมยังไม่ควรมี นะเทศกาลปีใหม่ ที่จะจัดใหญ่ๆคอนเสิร์ตใหญ่ๆที่ทุกปีจะมีการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆยกเว้นปี สองพันห้าร้อยสาม ห้าสิบสอง ปีสู่ปี ห้าสิบสาม ก็มีเหมือนแต่มีไม่มาก นะครับ คราวนี้ปีนี้ควรจะจัดใหญ่ๆเหมือนไหมนะในเชิงงานสังเคราะห์แล้วผมว่า ยังไม่ควรมี นะครับสาเหตุเพราะอะไรสาเหตุเพราะว่าวันที่สิบสามในเชิงสถิติ จะเกิดการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงนะครับอีกรอบหนึ่งยี่สิบห้าคือวันคริสต์มาสธันวาคม นั่นหมายความว่าทั้งภาคใต้ นะครับสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น นะครับ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับนั่นหมายความว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงนะครับและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังจะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าประเทศไทยไม่ควรเสี่ยงเป็นวันหยุดปกติไปเที่ยวโน่นนี่นั่นได้แต่มาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆกลางกรุงเทพมหานครเนี่ย ติดรายเดียวไปหมดเลยนะ ผมเรียนว่าเสี่ยงเสี่ยงมากและไม่ใช่เสี่ยงธรรมดา นะครับเทศกาลปีใหม่ปีนี้ผมคิดว่าการเฉลิมฉลอง แบบพอดีพอดีอะนะก็โอเคแต่ถ้าใช้การเฉลิมฉลองแบบ การเฉลิมฉลองใหญ่ นะครับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าไม่ ไม่ประสบความสำเร็จและจะสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้ นะครับแล้วก็ ในเชิงสถิติแล้วมันจะเกิดการแพร่ระบาดใหญ่เกิดขึ้นวัคซีนก็มีปัญหา นะครับเรื่องนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะ ที่จะต้องนำไปพิจารณานะครับเพราะสถานการณ์ขณะนี้น่าเป็นห่วงครับการแพร่ระบาดจากลาวการแพร่ระบาดจากพม่า กำลังเข้ามานะฮะทำให้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองทำในเวลานี้การเฉลิมฉลองใหญ่ๆ การชุมนุมใหญ่ๆจึงไม่คุ้ม ที่จะเสี่ยงเลย นะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะ นหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก